เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไป อ่า รายการต่อไปเลยละกันขอเรียนเชิญนะครับผู้เขาเรียกว่าผู้ทรงเกียรตินะครับผม ผู้ทรงคณาวุฒินะผู้หลักผู้ใหญ่วงการนะฮะ
คุณคุณวุฒิหรือเปล่าคทาวุฒิคือ
คุณวุฒิอ่าโอเค
อย่าเฮ้อะไอ้เหี้ย มันคือรางวัลที่อะไรผู้สูงอายุอ๋ออย่าเลยไอ้เหี้ย
อ่ะโอเคขอแก้นิดนึงนะเพื่อไม่เป็นการงงนะ คือมีข้อผิดพลาดอย่างที่ท่านรู้ว่าคือมีข้อผิดพลาดคือทางชักนมเองเนี่ยเขาได้รางวัลจริงๆครับแต่เป็นรางวัลอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือรางวัล ขวัญใจมหาชนนะฮะประจำประเทศ Familie City นะครับผมเขาได้รับรางวัลนี้ไป
อ่า อ่า อ๋ อ
นะครับส่วนผู้เล่นที่อยู่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ถ้าอยู่วันแรกตั้งแต่วันนี้คือกูนะคือกูนะกูน่าจะเข้าประเทศแรกๆด้วยถ้าผู้เล่นตั้งแต่อยู่อ่ะ
อ่ะคือ ไม่รู้ครับผมยังไม่มีฮะเขาเรียกว่ายังไม่มี
เอา
เรียกได้ว่ายังไม่มียังไม่มีนะ
โอเค
ผู้เล่นผู้เล่นก็คือลำดับที่เป็นขวัญใจมหาชนก็คือสามอันดับมีลุงทอม ชักนมชักนมได้รางวัลชนะเลิศอันนี้ไปครับผมส่วนเล่นดีเด่นตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ยัง ไม่ได้ข้อสรุปนะครับผมก็ถือว่าปัดตกในผิดหัวข้อไปตรงนั้นก็คือไม่มีหัวข้อหัวข้อนั้นไปนะครับผมขอกราบขออภัยด้วยนะฮะขออภัยด้วยฮะเออทุกท่านครับ
ครับต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ
มันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับเอกลักษณ์อยู่แล้วผมทะเลาะกันทุกวันนะครับมีงานทีไรผิดพลาดที่นั่นสุดยอดจริงๆมาเรื่องขายหน้าขอให้บอกโอ้โห
เกิดข้อผิดพลาด
ใครรับตีรับเออมีรางวัลไหมมีรางวัลไหม รับหน้าแทนแอดมินดีเด่นอี อ่ะโอเคครับขอเรียนเชิญผู้คุณสวุฒินะฮะมามอบรางวัลเล็กๆน้อยๆต่างหลักเอาเรียกว่าตามใจเลยกันขอเรียนเชิญคุณลุงแมคโดนัลล์ฮะกับพี่เปาครับผม
อ๋อก็เจอนะครับผม
ครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญฮะ
แต่กูไปจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
จ๋าสัมภาษณ์เลยเหรอ
ใช่ครับในฐานะแอดมินนะแอดมินนะฮะเนี่ยฮะแอดมินเอสนะผม
เออ
แล้วก็พี่เปาฮะ
ไอ้เหี้ยเขินโอ้โหไอ้สัตว์เขินจัด
ปีที่แล้วพี่เปาเคยมาแจกของรางวัลจำได้ไหมครับพี่ชาย ที่นี่
ใช่ครับจำได้ครับ
ที่นี่ครับผมปีนี้มีไหมอ่ะพูดไปมีเล็กๆน้อยๆไหมสักสองรางวัล
ใช่ครับ ใช่ครับ อยากได้อะไรอยากได้อะไรอ่ะ
อ่ะ
กี่รางวัลอ่ะกี่รางวัล
ประชาชนอยากได้อะไรครับอยากได้อะไรครับมีโหวตอัพ
อยากได้อะไรครับผม
เอาการ์ดสักเอา
ทวิตทวิตพิมพ์มาหน่อย
อยากได้หุ้นส่วนไอแฮปครับ
ทวิตพิมพ์กันมาหน่อยที่ว่าอยากได้อะไร
<laughs>
อยากได้ร้านพี่เปาครับ
อ๋อเหรอหุ้นส่วน
ครั้งครั้ง
อันนี้อันนี้
อยากได้หุ้นส่วนนะ
หุ้นส่วนไม่ได้
ครั้ง
ไม่อันนี้ อันนี้อันนี้จะคือคือรางวัลอะไรเอ่ย
หุ้นส่วน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
อะไรนะ
แต่ตอนนี้คือพี่เปาครับผม มีทางหลังบ้านเขาพูดพูดพูดมาแล้วครับว่า อันนี้ไม่รู้จริงเท็จนะผมไม่รู้นะแต่เขาบอกผมมาบอกว่า ปีที่แล้วอะครับ พูดได้รางวัลปีที่แล้วนี่ยังไม่ได้ของเลยนะ
ใช่เหรอไม่มีส่งให้
ไม่ ไม่ไม่ทราบ
ส่งให้เขาหมดแล้ว
ไม่ทราบว่าการ์ดจอนะครับสต็อกไว้ที่ไหนครับท่าน
เคกันขนาดนี้เลยเหรอ
เวอร์ส่งให้เขาหมดแล้ว
ติดขนส่งครับติดติดขนส่งนะครับติดขนส่งอยู่นะฮะ
ค้างค้างอยู่สาขาไหนครับ
เหี้ยแล้วส่งให้เขาหมดแล้วส่งให้เขาหมดแล้ว
เคกันขนาดนี้เลยครับเนี่ยพี่ตีโห
เหี้ย
ไม่รู้เหมือน
แรงจัด
เวอร์เวอร์เวอร์
กันครับ ดิคอนเอ็กเขาเป็นคนไปเคลียร์ดิคอนเอ็กนะครับผมไม่รู้นะผมมาเล่าให้ฟังเฉยๆครับผม
มาได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้วโอ
ปี้นี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยเกินไป
เดี๋ยวอันนี้สุ่มเลขอ่า ทุกคนมีเลขกันไหมทุกคนมีเลขซ้ายบนกันไหม
อ่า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 
อ่า มีเลขซ้ายบนกันนะทุกคนมีเลขซ้ายบนนะครับผม ตอนนี้อ่าผมเปิดโอกาสสองนาทีพิมพ์เลขซ้ายบนตัวเองลงในทวิต และเดี๋ยวพี่เปา จะ โอเค ให้เวลาเอาไม่เขาไม่ทันแล้วพิมพ์หยุดครับหยุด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 เลยหยุดเลยหยุดเลย โอเคหยุดแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วไม่ต้องฝัดนะพอแล้วเฮ้ย พี่เปาครับพี่เปา เลือกมาห้าเลขครับผม
ว่าไงว่าไงครับอาเต
และพี่เปาอยากแจกอะไรเขาเต็มที่เลยครับพี่ยกเวทีนี้ให้กับพี่เปาเลยครับผม
ก็ ก็เป็นแบบวันนี้ก็ต้องแจกใหญ่หน่อยเอาเป็นแบบเอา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 เลขตองห้าก่อน
สุ่มเลขเลยครับ
เอานะเอาเอาเอา
แล้วกันครับ
ตองห้านะครับ
ตองห้าเอาใครตองห้า
ตองห้านะครับ
เออตอง
ครับเชิญเวทีหลักเลยครับผม
ใครดีตองห้านะฮะ
ใครรู้ตัวตองห้าครับผม ผมก็อยากได้ผมแคปหลายรอบผมขอไปกดก่อนนะเผื่อพี่เปาเลือกเลขผมว่ะ
เอ้ยลุงแต่ผมส่งหมดส่งส่งให้หมดแล้วนะใครไม่ปั่นวะ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับหยุดพิมพ์ได้แล้วทางบ้าน ทางบ้านหยุดพิมพ์ได้แล้ว
ตองห้าตองห้าอยู่ป่ะตองห้าตองห้าอยู่ป่ะครับ
ตองห้าอยู่ไหม ตองห้าอยู่ไหมครับเอ้ยตองห้ามีคนวับไปแล้ว หน้าเวทีมีที่ให้กดเลขนะใครที่ยังไม่กดเลขครับตองห้าหรือเปล่าเสื้อดำวิ่งมาตรงนั้น
โอเคโอเค
ใช่ไหม
เลขมันไกลมากเลยนะครับพี่มันมีถึงสองพันเก้าร้อยห้าสิบเลยนะครับพี่
อ้าวทำไมยืนยืน
อันนี้ยืนตรงเคารพธงชาติหรือเปล่าครับเนี่ย
มาละ
โอเคครับอันนั่งกันใหม่ครับนั่งกันใหม่ฮะ
แชทบังนะครับแชทบังเลขนะฮะ
พี่เปาครับห้าห้าเหมือนจะไม่อยู่ครับพี่เปาหนึ่งเลขมาจัดมา
จริงเหรอเก้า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 แล้วกันครับ
อ่ะเก้าเก้าเก้าครับผม
เก้าเก้าเก้าครับใครครับ
เลขสวยเลย
ตองเก้าตองเก้า
ตองเก้าตองเก้ามาเวทีหลักเลยฮะใครรู้ตัวเป็นตองเก้า
หาของแจกก่อนก็เฮียละ
โอ้ยรับรางวัลจาก ผู้สนับสนุนใหญ่ใจดีของเรานะครับผม ตองเก้ามีไหมเอ่ยตองเก้านับห้า นับสี่สาม สอง หนึ่ง ไม่มีครับผมอ่ะพี่เปาขอเลขสี่หลักดีกว่าสี่หลัก
เอ่อหนึ่งเก้า
สี่หลักดีกว่าครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแปดแปดครับหนึ่งเก้าแปดแปด
อ่าหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับใครนะครับ
หนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดแปดปี
ครับผม
เกิดพี่เปา ปีเกิดพี่เปา
ใช่ครับ โอ้โห
มาแล้วฮะมาแล้วฮะเหมือนว่าจะมาแล้วฮะ
โอ้โห
ไม่ต้องฝัดแล้วหยุดพิมพ์ได้แล้วหยุดพิมพ์ได้แล้วหยุดพิมพ์ได้แล้วครับผม หนึ่งเก้าแปดแปดครับผม ประชาชนทุกท่านนะหยุดพิมพ์ก่อนนะฮะฟังฟังก่อนนะฮะฟังพิธีกรนะฮะหยุดพิมพ์นะหยุดพิมพ์แล้วครับพอแล้วเดี๋ยวให้พี่เปาเลือกเองครับผม
เดี๋ยวรางวัลของผมอ่ะผมขอให้ก็คือซื้ออะไรได้ในร้าน I have อย่างหนึ่งให้เลือกเลย
เฮ้ย
เอาแล้วครับผม
เฮ้ย
ฮะ
แม่
เอาไม่มีครับเอาหนึ่งเก้าแปดแปดไม่มีพี่เปาเอา
อะไรอ่ะ
ไม่มีครับพี่เอาเลขอะไรก็ได้
หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมใครนะฮะ
โอ้ย เรียกเลิกเลือกเลขแต่ละเลขเอา
สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti เท่าไหร่วะ
ถึงไหมเนี่ย
หนึ่งเก้าเก้าเก้าเอา
อืม
สาม
หนึ่งเก้าเก้าสาม
สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti เท่าไหร่วะเหี้ย
สอง มาไหมครับมีคนวักมา อาจจะมาแล้วฮะอาจจะวิ่งมาแล้วกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา
โอเคครับโอเคครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่
มาปะ
ผมไม่ใช่
นะครับ
ใช่ปะ
ครับผมพี่เปาพี่เปาทีนี้เลือกมาสามเลขเลย
ผมแม่
ฮะ
พี่สามเลขรวดเลย สามเลขรวดเลย
เออ เอาสองพันถึงเท่าไหร่นะเต๋
เอา อ่าสี่หลักอะเลขสี่หลักเอา
สี่หลักครับผม
เอาประมาณสามถึงสามถึงสี่พัน สามหลักถึงสี่หลักก็ได้สามหลักก็มีสามหลักก็ยังมี
อ่าอ่าก็ สองห้าสองสี่ เออ เอา แป๊บนึงดิ
เอาเอาสามเลข
สองห้าสามหนึ่ง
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 อ่ะอีกเลขหนึ่ง
เอ่อ หนึ่งตองแปดหนึ่งแปดแปดแปด
หนึ่งแปดแปดแปด หนึ่งแปดแปดแปด
เอ่อแล้วก็ตองเจ็ด
ที่เลขเดียว
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
รบกวนจะฝาดด้วยนะครับ
ต่อ แล้วก็ตองเจ็ดครับผมตองเจ็ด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 
ใช่ครับ
เก้าเก้าได้ไหม
สองห้าสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดแปดแล้วก็เจ็ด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 ก็เจ็ดสามตัวมีไหม
เจ็ดสามตัวเจ็ดสามตัวเจ็ดสามตัว
ไม่ นับห้า สี่สามสองหนึ่งไม่มีครับพี่เปาพี่เปาต้องเอาไม่เอาเลขสวยแล้วพี่
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าได้ไหมพี่เปา
มันไม่มีใครอยู่แล้วเลขสวยเนี่ย
อะไรนะ
พี่บ่าวต้องสุ่มแทนแล้ว
ไม่พูดนะไม่พูดนะไม่พูดนะครับไม่พูดนะครับเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวคนอยู่ที่อื่น
หนึ่งเจ็ด
สอง
เขารู้สึกว่านี่
สองหนึ่งสองเก้า
สองหนึ่งสองเก้าอ้าวมาสองหนึ่งเก้าหนึ่งเลขแล้ว
สองหนึ่งสองเก้าแล้วใครนะฮะ
หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสามเจ็ด
สองหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเจ็ด เอา
หนึ่งสี่ห้าหก
จีจี
หนึ่งสี่ห้าหกเอาสามเลข เฮ้ยมีมาหนึ่งคนนะหนึ่งคนหนึ่งคน
สองคน
สองคนเฮ้ยเอา วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แล้วฮะ
โอเคโอเคโอเค
วิ่งมาหยิบตั๋วแม่ไม่ได้มาขึ้น
ขึ้นขึ้นมา
โอเค เอาขึ้นมาแล้วสองคนเลยเอาเลขอะไรอันนี้เลขอะไรครับ
สองหนึ่งสองเก้าครับ
สองหนึ่งสองเก้ามานะ แล้วผู้หญิงผู้หญิงเลขอะไรครับผมหนู
ผู้หญิงเลขอะไรฮะ
หนึ่งสองสามเจ็ดค่ะ
หนึ่งสองสามเจ็ด หนึ่งสามสามเจ็ดโอเคมีครับผมโอเคมีสองสามเจ็ดกันสองหนึ่งสองเก้านะครับผม
โอเคโอเค
อ่าโอเคได้รับรางวัลนะพี่ปาจะมอบอะไรให้กับสองคนนี้
เขาอยากได้อะไรเขาอยากได้อะไรอ่ะเขาอยากได้อะไรครับ อยากได้อะไร
อ่ายืนแบบนี้มาอ่ายืนลุงยืนแบบนี้อ่ะ
ขาดเหลืออะไรป่ะครับขาดอะไรครับ
ขาดเหลืออะไร
ขาดเหลือ
อยากได้คอมครับพอดีเล่นโน้ตบุ๊กอยู่
โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวถามจริงอันนี้เล่นโน้ตบุ๊กใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
โน้ตบุ๊กเลยใช่ปะ
ใช่ครับโน้ตบุ๊กครับต่อจอคอมครับ
โน้ตบุ๊กต่อจอ
เอางี้พี่เปา
ครับ
ผมครึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องลุงผมเอง
โอเค
ไม่ต้องลุงหรอกผมเองผมเอง ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับหนึ่งเครื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยดึงเครื่องเฮ้ย
ได้รับคอมพิวเตอร์จาก ไอ เอส ยู หนึ่งเครื่องครับผม
โอ้โห
โอ้ย ได้ผู้หญิงฮะ หนูครับคุณผู้หญิง
แล้วก็คนนี้คนนี้ก็คีย์บอร์ดเมาส์น่าจะมีแล้วเนาะ
ผมมีแล้วครับผมมี
โอเคถ้าบอกไม่มีจะได้ให้
เอออย่าทำไม่บอกไม่มีหลัง
มีหมดแล้วใช่ปะ
คุณผู้หญิงอยู่ไหมครับคุณผู้หญิงอยู่ไหมฮะ
อ่ะอยู่อยู่ค่ะ
อ่ะครับผมหนูขาดอะไรครับ
ขาดอะไรครับ
ขาดรถบอกไป <laughs> ขาดรถ สุดจริงสปอนเซอร์เรา
น่าจะเป็นแบบเจนเก่าๆปะ
คนละสเปคครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ให้อีกเครื่องหนึ่งครับเป็นสองเครื่อง
โอเคครับเอ้าไป
โอ้โห
นี่ครับผู้โชคดีครับผม จัดให้ครับผมทั้งสองท่านนะได้รับคอมพิวเตอร์คนละหนึ่งชุดจาก ไอ เอส ซี พี โอ
ได้ครับได้ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
โอ้โห
โคตรเป่าอ่ะโคตรเป่า
โคตรอ่ะโคตรลิส
โอ้โหโคตรเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะ
ไม่มันเป็นแบบนานๆนานๆทีไงก็แบบ
เดี๋ยวถ่ายรูปครับมาถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายรูปหน่อยครับมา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 ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปรวมเฟรมกันหน่อยฮะอ่ะ ไอจวมอยู่ฝั่งนู้นฮะคุณลุงยืนข้างจวนเลย ยืนข้างพี่เปาก็ได้ฮะอ่ะ เต้หนึ่งท่าฮะขอหนึ่งท่าครับผม อ่าโคตรลิสนะฮะแม่ดื่มวิสกี้อยู่ที่ฮาวายฮะพี่เปา โอ้โหคอมสองเครื่อง แม่ยินดีด้วยนะฮะใช้โน้ตบุ๊กเล่นโอ้โหเรียกได้ว่าอยู่ในแฟมได้นี่ก็เรียกได้ว่าโคตรมหาทนแล้วฮะ โอ้โห จัดให้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ชีวิตใกล้เฮียละไอ้สัตว์
เดี๋ยว หลังทีไปมอบข้อมูลส่วนตัวหรือว่าอะไรให้กับ
ขอข้อมูลส่วนตัวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางทีมงานจัดการให้ครับพี่เปาโอเคครับผมโอเคครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับอ่ะเดี๋ยวเชิญกลับเวทีตัวเองได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับยินดีครับ
จากดี ดี อาร์ สามเป็น ดี ดี อาร์ สอง นะครับ
ก็เหี้ยอะไรสักไอ้เหี้ย
เอออ่ะอีกอีกขออีกสักสองรางวัลได้ไหมสองรางวัลให้คุณลุง
มาเดี๋ยวผมให้
ตอนนี้เป็นคุณลุงแล้วกัน
มาผมขอเลือก
อยากให้สาขาอะไรก็ได้แล้วแต่หรือว่าจะเอาไงอยากให้
ผมขอเลือกเลขก็ได้สามสี่เลขสามสี่
สองหลักจะเหลือ
เอาเลขสองหลักครับสามสี่นะฮะ
สามสี่ครับผม มีไหม
มีไหมครับ
เอาพูดเลขอื่นมาเลยลุง
เอาสามห้า
สามห้าด้วยเอ้า
อ่าใครเข้ามาช่วงแรกๆยังอยู่หรือเปล่าครับไอดี
ไอ้เบิร์ดไปดิอายุมึงอ่ะเบิร์ด
มีไหมไม่มี
ไม่มีครับคุณลุง
เอาเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วกัน
เก้าหนึ่งหนึ่งครับผม
นายวันวันครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมีไหมเอ่ยวับมาเวทีหลักเลย นับห้าสี่สามสองเลขต่อไปครับผม
ห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่นะครับ
ไกลไปไกล
ถ้าไม่มีเก้าห้าสี่ห้าสี่เฉยๆก็ได้ห้าสี่
เลย ไปไกลเลย เลขห้าสิบสี่เฉยๆด้วยเอ้าไม่มีเหมือนกันครับเอ้า
อืมพี่เปาชอบเลขอะไรพี่ขอตัวหนึ่ง
เอ่ออะไรอ่ะ
เลขเลขอะไรก็ได้ตัวหนึ่งพี่ตัวหนึ่ง
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปด
อ่ะหก
หกเจ็ดแปดครับผมหกเจ็ดแปดสามหลักหกเจ็ดแปดมีไหมเอ่ยมีไหมนับห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคครับ เลขต่อไปได้เลย
เอาเป็นยี่สิบหกมีไหมใกล้ๆหน่อยยี่สิบหก
สองหลักผมว่าน่าจะแบบแทบจะไม่เหลือแล้วมั้งครับเนี่ย
มา คนนึงมาคนนึงมาคนนึงมาคนนึง
เอาละครับวับมาแล้วครับเลขอะไรหรือเปล่าครับหกเจ็ดแปดหรือเปล่า
ไปครับไม่สนครับไม่ใช่ครับ
อืม
ไปเฉยครับ ไปผิดเวที
เอาเป็นสองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งครับผม
สองเก้าหนึ่งนะเลขไหนที่เราเรียกไปแล้วมาไม่ทันเราขออนุญาตนะฮะเห็นวิ่งมามีคนวิ่งมา
เดี๋ยวมาแล้วคนหนึ่ง
มาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับเลขอะไรครับผม
มี เลขอะไรครับผม ซื้อเกี๊ยว
อ๋อ
อะไรนะซื้อเกี๊ยวให้แม่
ใช่ครับใช่
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอา
เลขอะไรเลขอะไร
ผิดเวทีแล้ว
ยี่สิบหกครับ
อ๋อยี่สิบหกอ๋อที่เลือกไปโอเคมาละหนึ่งคน
โอเค
อ่า
อีกคนใช่ไหม
นึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะ
ตีตีเลือกก็ได้ตีเลือกก็ได้ตีเลือกมา คนหนึ่ง
โอ้โหอ่า
เอาเป็นสามศูนย์แปดก็ได้สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปดครับผม
นะครับผม
ไม่มี
ไม่มีฮะเงียบกริบเลย
ตีเลือกเลย ยากกว่าเลขเลข
อ่า
ศูนย์สองสองศูนย์สองสองศูนย์สองสอง
อะไรเลขยี่สิบสองอ่ะทั้งนั้นอ่ะยี่สิบสองครับเลขยี่สิบสอง
ศูนย์สองสองมันจะมีเหรอไอสัตว์
แล้วก็เลขสองศูนย์สองสองครับสองศูนย์สองสอง สองศูนย์สองสองมีไหม ปีนี้ไปเลย ไม่มี ไม่มี มีให้สุ่ม เอาสุ่มดีกว่า
อ่ะสุ่ม
หายากเหลือเกิน รอแป๊บนะฮะ เดี๋ยวจะสุ่มให้นะครับผมเราจะสุ่มให้ฮะอันนี้เจอแน่นอนมีแน่นอน โดนแน่ๆ ลุ้นเหมือนกันนะ เลขที่ออกอะไรวะน่ะสามหกศูนย์ เชิญคุณไซมอนนะโกสดอครับผมมาหน้าเวทีครับผม สามหกศูนย์นะไซมอน ไซมอนอยู่ไหมถ้าไม่มาเนี่ยห้า ไม่มาขอตัดสิทธิ์นะฮะสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เลขต่อไปฮะ ไม่อยู่นะ เลขต่อไป เลขละไว้ สองสี่ศูนย์สองฮะ อินซาอินอินไซเหรออินเซนอินเซ
อินเซนครับเทเลอร์
เทเลอร์
ครับ
สองสี่ศูนย์สองเอามาแล้วมาแล้ว มาเลยมาเลย มาเลยฮะมาเลยครับผม หน้าเวทีเลยฮะ อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร มามาทำอะไรนะส่งแก๊ส แก๊สไม่ได้โทรไปนะครับ อันนี้เลขอะไรครับเนี่ย
สองสี่ศูนย์สองครับ
โอเคครับสองสี่ศูนย์สอง
ให้เลือกให้เลือกในร้าน I have ซี พี ยู อย่างใดอย่างหนึ่งครับ เลือกได้เลย
เฮ้ยอุ้ย
อยากได้การ์ดจอ
คิดดีๆนะครับ
เลือกมาครับอยากได้ตัวไหน
อุ้ย
สามศูนย์เก้าศูนย์ได้ไหมครับ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆเขากล้าขอนะ เขากล้าขอนะเฮ้ย
เอาดี
กล้าให้กล้าให้
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมอยาก
ได้รับการ์จอสามศูนย์เก้าศูนย์ครับผม
เฮ้ย
อีกคนครับอีกคน
อีกคนอีกคนอีกคน
อยากได้
มันมี ที ไอ แล้วสามศูนย์เก้าศูนย์น่ะ
คอมที่แบบเล่นเมืองนี้ลื่นๆนะครับ
คอมที่เล่นมือนี้มันเล่น
จัดให้อีกเครื่องให้พี่เปาจัด
เฮ้ย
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 จัดให้เครื่อง
ไม่ธรรมดาจริง
โอ้ยได้คอมอีกหนึ่งเครื่องและการ์ดจอสามศูนย์เก้าศูนย์
จะได้เลี้ยงเลี้ยงหมูเล่นๆแล้วลุง
เฮ้ย
สามศูนย์เก้าศูนย์เท่าไหร่วะไอ้สัตว์
มามา
ด้วยนะครับ
มามามา
ดีครับ
ดีนะไม่เอา ที ไอ
ดี
ดีนะไม่เอา ที ไอ สัตว์
พี่พิธีกร
ดวงดีจริงๆครับผม
ผมไซมอนแคสครับพี่เพิ่งเข้ามาได้ครับ
โอ้โหไซมอนแคส
ใช่ครับ
อ่ารับก๋วยเตี๋ยวเรือยังดงครับพิเศษพิเศษเนื้อสอง
ไหนไซมอนอยู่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 ไหน
ไซมอนอยู่ไหนครับ
ไซมอนอยู่ไหนไซมอนอ่ะ
เสื้อเสื้อภูครับ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ครับ
เออ
เราไม่เรียกเราเมื่อกี้เรียกเราไม่มา
ผมแคสครับพี่
มาแคสอยากได้อะไรอยากได้อะไร
เอาเอาเอาไซมอน
อยากอยากได้อะไรก็ได้ครับ
ไม่เราไม่มีอะไรเราไม่มีอะไร
อะไรก็ได้
เราไม่มีอะไร
อยากอยาก
เอาคำคมกูไหม่ล่ะงั้นน่ะไอ้เหี้ย
เอาคมเอาคมไปใช้ชีวิต
ขอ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 ผมพี่ปาคำได้ไหมครับพี่
ไม่เอาครับไม่ล้อเล่นล้อเล่นไม่เล่นไม่ล้อเล่นเอาอยากได้อะไรอยากได้อะไร
เออใช้การ์ดจอเสียครับพี่พอดีเลย
เสียพอดีเลยเหรอ
ก็เสียพอดีแล้วมึงอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะมันอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
การ์ดจอได้ไงการ์ดจอไม่ค่อยการ์ดจอไม่ค่อยดีครับพี่
รุ่นไหนรุ่นไหน
ได้ก๋วยเตี๋ยวสองถุงเนี่ย
อะไรนะครับ
ใช้การ์ดจอรุ่นไหนอยู่
อ่านี่มาเอาไปก่อนเลย
ผมใช้หนึ่งหกหกศูนย์ครับพี่
เออเดี๋ยวให้สองศูนย์หกศูนย์ใบหนึ่งก็ได้
อ่ะสองศูนย์หกศูนย์ใบหนึ่ง
ครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับขอบคุณครับเอาถ่ายรูปถ่ายรูปเอาเอาเอาพี่ปาจะดียังมอบให้นะผม
รองเท้าผมเทพี่
ก็เดี๋ยวส่งรายชื่อให้ให้แอดมินนะครับส่งรายชื่อให้แอดมินเลย
ส่งให้ใครครับพี่
อ่า
เดี๋ยวหลังเวทีครับเดี๋ยวหลังเวทีครับโอเคไม่ไม่มีมีหน่วยงานครับมีหน่วยงานอยู่
เดี๋ยวสองคน
อาตีผมฝากหลังบ้านด้วยนะโอเคครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับอ่ะไปครับไปอยู่ตรงทีมงานทีมงานครับรับตัวไปหน่อย
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
มาแล้วครับพี่ชายใหญ่
อ้าวอ่ะอ่าลุงลุงมีอ่าพีเอสครับพีเอสมีรางวัลอะไรจะให้ไหมครับยังมีแผ่นรองเมาส์อีกสี่รางวัลยังไม่ได้นะสี่ร้อยรางวัล
โอ้สี่ร้อย
แก้วนู่นนี่นั่น
ไว้เดี๋ยวค่อยไปแจกในในเมือง
เดี๋ยวแจกเองเดี๋ยวแจกเองโอเคเดี๋ยวแจกเองอ่ะมีอะไรอยากจะให้แบบรางวัลสตรีมเมอร์ดีเด่นที่ลุงดูและชอบที่สุดชอบตัวละครนี้คนนี้เลวที่สุดในบรรดาลุงในมุมมองลุงมีไหมอยากให้ตัวพี่เอสแก๊งที่ลุงชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยตัวแทนมาก็ได้
อืม
อืมอ่ะแก๊งอือครับผมเรนเชิ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ญ อ้าวไม่ใช่นะ
มันมีมันมีหลายคนอ่ะ
เออ
แต่ถ้าชอบ
ก็เรียกมาเลย
แต่ถ้าชอบดูนะน่าจะเป็นไอบอล เราชอบดู
เออ
ชอบชอบบางบอล
เจ้าบางบอล
ใช่ใช่
โอเค อ่ะเดี๋ยวบอลได้รางวัลแยกไปอีกเอาให้เอา เอาแผ่นรองเมาส์ไป มันมันน่าจะไปเผาอ่ะอืม อ่ะมีใครอีกเอาพูดมาแก๊งแก๊งนี่ลุงชอบที่สุดเอาแก๊งที่พี่ชอบที่สุดเอาพี่ไม่เอาลุงเอาพี่อ่ะ
แก๊งที่ชอบเหรอ น่าจะเป็นโคอี
ใช่
กับเอซ
โคอีเอาโคอี
โคอีครับผม
เอแซฟเอา
ตัวแทนมาครับ
โคอีเอแซฟมาเลย โคอีเอแซฟตัวแทนมาเลยครับผม แล้วบุคคลที่ลุงเกลียดที่สุดเอาชอบที่สุดแล้วเอาเกลียดที่สุดด้วย พี่อยากเกลียดมาเลยมาเลยได้ได้เอาเป็นมันมีแค่ใน
มันจะดีเหรอ
ไอ ซี มันไม่มี โอ ซี ดิ
ไอจุก ไก่เหี้ยเซิร์กไก่เซิร์ก
ไอจุก ไอเซิร์กโอเค
สองคนนี้ฮะขึ้นมาเลยฮะ
โอเค เข้ารอบครับจุกเซิร์กมา
ไอ้จุกมึงต้องเกรงใจปะวะมึงกับกูเนี่ย
มามามาจุกเซิร์กมา ลก ไอหมาเหม็นมานี่ ไอไอไอไปครับไปยืนตรงกลางครับไปยืนตรงกลางไอแซฟขึ้นมาไอแซฟขึ้นมา มีใครไหมฮะ ไอจุกไม่อยู่ฮะไอจุก
อยู่ครับ
ขึ้นมาดิ
ต้องมันมาครับ
แล้วก็ไลเกอร์อินเวด
ไลเกอร์อินเวดครับผมมาตัวแทน
ตัวแทนมาเลยครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะโอเคที่ลุงจะให้มอบให้รางวัลนะครับผมเป็นทองคำแท่งหนักหนึ่งร้อยบาททุกคน นะครับผม
โอเค
มอบให้ ครับคุณลุงเดี๋ยวรบกวนเซ็นเช็คด้วยนะครับโอนจ่ายให้กับจุกเซิร์กด้วย
ผมไม่ได้ให้ทีวีควายควายไอ้นี่
นะครับ อ่าโอเคมาร่วมถ่ายรูปสักหนึ่งเฟรมครับอ่าอินเวดมา
ไม่ครับพี่พี่พิธีกรครับไม่ครับพิธีกรครับขอไม่ได้ครับขอไม่ได้ครับแต่ขอบ้างครับ
อาร์ จี อาร์มาครับ ขออะไรครับไม่มีครับไม่ให้ครับอันนี้เขาเป็นอ่าให้มอบพวกแบบแผ่นรองเมาส์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ครับรางวัลเล็กๆน้อยๆฮะเอามานี่อินเวดยืนนี่นะครับมายืนมายืน
อ๋อ ไอ้จุกเฮ้ยเฮ้ยเกือบได้ตู้ไมโครเวฟแล้วไอ้สัส
นี่ฮะ
เนี่ยแม่กูร้องไห้เลยนะได้ตู้
อ่าหนึ่งขอ
ถ้า
ไมโครเวฟอ่ะ
ขอหนึ่ง
สตรีมเมอร์ถ้าสตรีมเมอร์อะสตรีมเมอร์ชอบไอ้แจ็คชอบไอ้แจ็คแต่ว่าผมจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดเพราะว่ามันแบบเอ้ยมึงดึงเอา เจ เค มาแล้วแต่ถ้าคนเกลียดอะน่าจะรู้กันอยู่ว่าผมเกลียดสองคน นึกภาพออกไหมถ้าคนเกลียดก็คือไอ้เซิร์กกับไอ้ไอ้จุกที่ผมเกลียด แต่ถ้าผมพูดไอ้แจ็คไปเดี๋ยวก็โดนลำกันอีกเอาเอาให้น้องมันอยู่เฉยๆดีกว่า
เราเมาไอ้โง่
ถ้าชอบดูนะมีไอ้เวท
โอเคขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปมอบข้อมูลให้กับ ทีมงานนะเดี๋ยวทีมงานจะมอบรางวัลส่งไปให้ครับผมทั้งทั้งทั้งเนี่ยทั้ง อ่าหกท่านนะครับผมไปเลยเข้าเวทีได้เลยครับผมไปหานู่นอามาอามา ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทุกท่านนะผม อ่าอ่ะโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นนะสุดท้ายแล้วฮะอ่ะพี่เปากับคุณลุงฮะมีอะไรจะกล่าวขอบคุณให้กับบรรดา มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านไหมฮะ เอาเริ่มจากพี่เปาก่อนก็ได้
ก็ไม่มีอะไรครับก็อยู่ที่นี่ก็มีความสุขดีครับแล้วก็อยากจะมีความสุขตลอดไปครับแล้วก็ขอให้เมืองแฟมก็อาจจะมีครบรอบสามปีสี่ปีห้าปีตลอดไปเรื่อยๆครับรวมถึงก็ ihavecpu ก็จะอยู่เหมือนกันครับผมอยู่กับแฟนเหมือนกันครับ
โอ้เอาขอเสียงตบมือให้พี่เปาหน่อยเร็ว
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้หาไม่ได้นะนะ หาไม่ได้นะนะบุคคลที่น่ารักอย่างนี้มีรางวัลให้พี่เปาไหมฮะ เงินเอาก็อยากได้กระชาไหมพี่อยากได้กระชาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอา
ใจดีอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรนะครับ
เกรงใจครับ
ไม่เอางี้ แม่เอาสนับบวกเจ็ดไปเลยแล้วกันเอาสนับบวกเจ็ดไปแล้วกันแม่เอาคุณลุง เอฟครับมีอะไรจะกล่าวไหมครับผม
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนแล้วก็อยากให้เล่นเกมให้สนุกแค่นั้นพอครับ
ให้เกม อยากให้เกมเล่นเราป่ะลุง
ใช่อยากให้เกมเล่นเราด้วยครับ
โอเคครับ
พยายามอย่าไปโกรธอะไรเวลาเล่นกันอ่ะให้มันจบแค่แค่ตรงนั้นอ่ะไม่ต้องมา
ครับผม
ใช่ใช่
ชีวิตจริงมันผมผ่านตรงนี้มาแล้วไม่อยากให้เป็นครับ แค่นั้น
ครับผม
อืม
โอเคก็ประมาณนี้คำคมจากผู้เราใจผู้ใหญ่ใจดีนะผู้คำบอดนะผู้รันมาตั้งแต่เริ่มนะผมจนถึงทุกวันนี้นะก็เอาไปประยุกต์ใช้นะให้กับแก๊งใหม่ๆมากหน้าหลายตาทุกท่านด้วยฮะเล่นให้มันจบในซีอย่าลามโอซีนะครับผม
อย่าเอาใจลงไปเล่นด้วยครับ
ครับผมใช่ครับแม่อันนี้พูดโดนใครเปล่าเนี่ยโอเค ไม่พูดไม่โดนใครเนาะ
ไม่ไม่โดน
โอเคครับผม
ไม่มีครับ
โอเค
ครับผม
ก็ขอให้ทุกท่านเล่นเกมสนุกใหญ่เกมเล่นเรานะฮะ อ่าแอดมินเอ็กครับมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับประชาชนไหมฮะมาหน้าเวทีมาเลยมาเลยมาเลยมา มา มาดิ เดินมาดิ ไม่ต้องเขินมาเลยเดี๋ยวแอดมินเอ็กซ์มีอะไรพูดให้กับผู้หญิงในประเทศแฟมิเลียหน่อยนะ เหมือนว่ามีความเป็นใจนะครับผม จะกล่าวไหมตัวแทนแอดมินนะเอ้า
มีแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วครับอยากลาออกเขาบอกงี้ เหนื่อยแล้วครับอยากพักอยู่มาแปดปีละใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับคนละคนละ
อ๋อไม่ใช่นะคนละคนนะครับผม อ่าโอเคไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหนื่อยแล้วแต่ขอบคุณทุกท่านนะที่ ยังอยู่นะตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้นะมีล้มหายตายจากกันไปก็เยอะ นะครับผม ป่วยบ้างเลิกหายไปก็เยอะเหมือนกัน แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่กับเราเคียงข้างเรานะครับผมและสัญญาว่าจะทำประเทศแฟมิเลียให้ดีและน่าเล่นตลอดไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมคำพูดว่าจะได้ล่วงเกินใครไปขออภัยณที่นี้นะฮะกระผมวันนี้อาติอดุลชิโบแล้วก็จวนนะฮะแล้วก็แอดมินทุกท่านขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วมีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆครับ ปิดรายการใครอยากเต้นมาเต้นได้เลยเป็นทีหลักนะและจะใหม่ปีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ไอ้โลก
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่